สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของตัวทฤษฎีแท่งเทียน โดยปกติแล้วทฤษฎีแท่งเทียนเองมีอยู่จำนวนเยอะมาก มีหลายรูปแบบด้วยกัน ซึ่งยกตัวอย่างอาทิเช่น อาจจะมีในเรื่องของตัวพวก Three Bullish Shoulder นะครับ Shooting Star Twister Top อะไรต่างๆ เป็นต้น แต่ในวันนี้นะครับจะจะมาเน้นอยู่ในส่วนของตัวการกลับตัวของตัวแท่งเทียนเอง โดยโดยปกติแล้วในกรณีที่เราเห็นกราฟวิ่งขึ้นมาเยอะๆ หรือวิ่งลงมาเยอะๆนั้น เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะควรใส่คำสั่งนะครับสวนทางลงมา อันแรกเลยนะครับ ในกรณียกตัวอย่างนะครับ ถ้าจากที่รูปภาพที่อาจารย์ให้ดูนะครับ ในกรณีที่เราเห็นว่ากราฟวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเรารู้ได้ยังไงนะครับ ว่ากราฟมันกำลังจะลง หรือเห็นกราฟวิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วรู้ได้ไงว่าเราควรจะบายสวนขึ้นไป ในเรื่องของการกลับตัวของแท่งเทียนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อันแรกเลย เราจะดูรู้ได้ยังไงว่าแท่งเทียนจะกลับตัว หนึ่ง ลักษณะของกราฟเองนะครับ จะเกิดลักษณะการกลับตัวของแท่งเทียน โดย หนึ่ง จะเกิดลักษณะของตัวแท่งเทียนที่เรียกว่าโดจิก่อน ซึ่งลักษณะของตัวแท่งเทียนโดจิก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้คือ หนึ่ง มีไส้เทียนที่ยาว แล้วก็มีเนื้อเทียนที่น้อยนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับ บอกว่าลักษณะของการกลับตัวเป็นยังไง ตัวอย่างนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ลักษณะถ้าเราจินตนาการว่ากราฟนะครับ คือมีแท่งเทียนที่มีกราฟวิ่งขึ้นมาเยอะๆนะครับ หนึ่ง จะเกิดแท่งเทียนโดจิ ซึ่งจะเป็นลักษณะอย่างนี้ สอง มีแท่งเทียนกลับตัวนะครับ โดยมีความยาวไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งเทียนสีเขียวที่ผ่านมานะครับ อย่างนี้คือมีแนวโน้มว่าแท่งเทียนแท่งถัดไปนะครับ กราฟจะวิ่งลง ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับ มาดูตัวอย่างกราฟของจริงนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับว่าหลังจากที่เราเห็นว่ากราฟนะครับ ที่เป็นแท่งสีเขียวคือกราฟวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเยอะมาก เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะ sell ลงมานะครับ อันแรกเลยนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกคือ หนึ่ง มันจะเกิดลักษณะของตัวแท่งเทียนที่เรียกว่าแท่งเทียนโดจินะครับ ดูจากปลายเมาส์ของอาจารย์นะครับ สอง คืออะไรครับ มีแท่งเทียนเห็นไหมครับ มีแท่งเทียนกลับตัวนะครับ ซึ่งก็คือมีแรงอะไรครับ มีแรง sell ลงมานะครับ สังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีความยาวไม่น้อยกว่าอะไรครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งเทียนสีเขียว ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราค่อยมีแนวโน้มว่าเราควรเข้าออเดอร์ sell ลงมาเป็นต้นนะครับ ถัดมานะครับในกรณีที่ เราเห็นว่ากราฟนะครับ เห็นไหมครับ กราฟวิ่งลงมาลงมาเห็นไหมครับ มีแท่งเทียนสีแดงวิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ เรารู้ได้ยังไงว่าเราควรจะ buy ได้แล้วนะครับ หนึ่ง อย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับ เกิดเป็นแท่งเทียน doji นะครับอย่างนี้นะครับ สอง มีแท่งเทียนกลับตัวเห็นไหมครับ แท่งเทียนสีเขียวมีความยาวไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งเทียนสีแดง อย่างนี้แหละครับ มีแนวโน้มว่าแท่งเทียนถัดมาเราควรจะเข้าออเดอร์ buy ขอบคุณมากครับทุกท่านนะครับที่มาฟังในเรื่องของการกลับตัวของแท่งเทียนของอาจารย์ ขอบคุณมากครับ